สวัสดีครับ ทุกท่านคงสงสัยไหมว่าผมคือใคร ผมคือผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมพิเศษ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ The Lord of the Ring The King Yes Springboard The Max ภาคสอง The Lord ภาคสาม โดยทางสถาบันเราได้วิจัยเรื่องวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของสังคม ซึ่งในตอนนี้เราทำงานเกี่ยวกับคนไทย ถ้าคุณไม่เข้าใจคนไทย คุณก็จะไม่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้สำเร็จ โดยทางเราได้ใช้การศึกษาวัฒนธรรมของฮอฟสตีดซึ่งเป็นแนวคิดที่สามารถอธิบายถึงพฤติกรรม และการสื่อสารของผู้คนในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งแนวทางของฮอฟสตีดนี้เขาใช้การศึกษาทั่วโลก ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่มิติแรกกันก่อนเลยครับผมโดยมิติที่หนึ่ง ระยะห่างเชิงอำนาจ มิติความแตกต่างในเรื่องของเชิงอำนาจหรือ power distance นะครับ หมายถึงการที่บุคคลมองความแตกต่างของสถานภาพไม่เท่ากัน บางวัฒนธรรมมีการแบ่งแยกสูงระหว่างผู้ที่มีสถานภาพทางสังคมของทุกคนนั้นมันไม่เท่ากัน
สำหรับในปีนี้นะ ดูจากยอดขายของเราแล้วเนี่ย ดูดิ ปีห้าเก้าเนี่ย น้ำปลาเชงของเราเนี่ย มันไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่เลยนะ ยอดขายในปีนี้เราจะปรับอะไรกันดี ลองใส่ส่วนผสมอื่นเข้าไปไหมลองสักอะไรดี ใส่ลิ้นจี่เลยไหมเผื่อมันจะอร่อยขึ้น หืม มาเอา เอ้ย
ฮัลโหลค่ะอ๋อได้ค่ะขายค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
เอ้ย เอ้ยประชุมให้น้ำปลาเชง
อ่าค่ะค่ะ แป๊บนึงนะคะ มาคุยค่ะ
อืม
ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ต่อเลยค่ะ
นี่คุณพนักงาน คุณรู้ไหมเนี่ยการเล่นหวยในเนี้ยมันผิดกฎนะ มันผิดกฎของเราอย่างมาก นะหกสี่ร้อยคูณร้อยวิ่งไปเลยนะ
ค่ะ สี่ร้อยคูณสี่
อ่าวิ่งไปเลยนะ
ค่ะ
รู้สึกมันจะโอเคมากเลยงวดนี้ออกแน่ ออกแน่
ค่ะ
ถ้าออกกูออกจากบริษัทเลยกูออก ไป อะไรกันเนี่ย ให้มาทำงงทำงาน เมื่อมารับหวย จะรวยกันไปถึงไหนวะ จะเบื่อ
มิติที่สอง การหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน Uncertainty Avoidance หรือที่เรียกว่ามิติความแตกต่างในเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ความรู้สึกของคนทั่วๆไป ที่มีต่อความไม่แน่นอนในอนาคต และพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเพื่อให้ตนเกิดความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัย หรือเรื่องบางอย่างที่สังคมมองว่าอันตราย แต่บางสังคมก็มองว่าปกติ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นี่เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนของคนในสังคม
เที่ยงแล้วไปหาอะไรกินดีอ่ะข้าวมันไก่หน้าซอยพรไหม
อืมไม่เอาอ่ะร้านนั้นเขาแชร์ในเฟซว่าเจอค่ะแมงสาบ
อย่างนั้นข้าวหมูแดงไหมตรงแถวแถวรังสิตอ่ะอร่อยนะ
ไม่เอาไม่อยากไปคนเยอะเบื่อ
เอ่อ งั้นอีกที่ข้าวผัดปู แถวรามอ่ะไปปะ
โอ้ยไม่เอาคนเยอะวุ่นวายแพงด้วยเป็นกูต้มมาม่าแดกแหละ ไปไหนอ่ะ
ต้มมาม่าแดก
มิติที่สามความเป็นปัจเจกและคติรวมหมู่ มิติได้พูดถึงความสัมพันธ์ของคนในสังคมนั้นๆความแน่นแฟ้นหรือเน้นความเป็นส่วนตัวคนบ้านเรานั้นไม่ค่อยมีวัฒนธรรมที่เป็นปัจเจกสักเท่าไหร่ นั่นอาจเป็นเพราะหลายๆอย่างที่สังคมนั้นถูกหล่อหลอมขึ้นมาทั้งประวัติศาสตร์โครงสร้างการศึกษาความเชื่อและความศรัทธาสิ่งเหล่านี้ล้วนกระตุ้นให้เราต้องพาดพิงถึงกันทั้งสิ้นและนิสัยก็เป็นส่วนหนึ่งถามว่านิสัยอะไรนะหรอขี้อายไงล่ะคนบ้านเราไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่หรอก
ยิ้มมีเสน่ห์แก้มองคำชื่อมันได้สวยไปทุกสิ่ง
มิติที่สี่ความแตกต่างของเพศชายหญิง คือการมองว่าสังคมนั้นๆให้คุณค่าความเท่าเทียมกันของเพศขนาดไหน เป็นความแตกต่างของแต่ละสังคมกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันเช่นในสังคมที่มีความเท่าเทียมของเพศสูง ก็จะเห็นได้ว่าผู้หญิงจะมีสิทธิ์ได้มีโอกาสได้ทำงานเป็นใหญ่เป็นโตหรือได้เห็นประเทศที่มีผู้หญิงเป็นประธานาธิบดีเป็นนายกก็มีมาแล้วแต่ถ้าสังคมไม่มีความเท่าเทียมกันก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยในอดีตที่สังคมนั้นเขาให้ความผู้ชายเป็นใหญ่เป็นผู้นำของครอบครัวส่วนเพศหญิงนั้นเป็นช้างเท้าหลัง เราก็จะเห็นแบบนี้กันนะครับ
อ้วน
อืม
วันนี้เขาไปกินข้าวกับเพื่อนดิ
ป้าใครอะตัวเอง
ตัวเองไม่ต้องรู้หรอก เรื่องของผู้ชาย ตัวเองไม่เข้าใจหรอก
โอ้ยเขาก็แค่ถ่ายเฉยๆป่ะ
เออนั่นแหละไม่ต้องรู้หรอกเขาไปกับใครจบนะ
อืมแล้วแต่แล้วกัน
อืม อ้วน
อะไร
วันนี้เขาไปกินข้าวกับเพื่อนหน่อย
กับใครที่ไหน
ใจน้ำที่สยาม
แล้วกลับกี่โมง
เที่ยงคืน
สามทุ่มพอไปถึงแล้วถ่ายรูปมาด้วยนะให้ติดชื่อร้านต้องห้ามเหล่ผู้หญิงเข้าใจปะ
โอ้ โห ไม่ได้หรอก
เหล้าห้ามกินกับแก้มกินได้นี่ใจดีแล้วนะอย่าเรื่องมาก
โอ้โห
เอาไง
อะไรอ่ะอ้วน ไปไม่ได้จริงเหรอ
ก็อย่างที่บอกอะ เลิกเอาไปไม่ไป
โอ้โห เหรอน้ำเหรอเออสัตว์นี่มึงกินคนเดียวเลยโว้ยไปแล้วแม่งเยอะแม่งไงแม่งไงไม่รู้ไปแดกเหล้าได้มึงไปไม่อะไรเออแค่นี้แหละเกเกเก
ไหนจะเรื่องของภาษาและท่าทางของบ้านเราที่มีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์สละสลวยงดงามบอกถึงความเป็นเราได้อย่างเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นความงามของภาษาที่ไม่มีใครเหมือนแน่นอน
หวัดดีชาว Socialcam ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มาทักทายเฉยๆ ทำอะไรอยู่หรอ อืม เที่ยงแล้วหาอะไรทานด้วยนะ บ๊ายบาย
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ให้บริการก็ขอให้คุณทำอะไรด้วยความใจเย็นๆนอบน้อมและน่ารักเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันเราควรจะถ้วยทีถ้วยอาศัยใจเย็นๆสิครับทำอะไรขอให้ใจเย็นๆเฮ้ยน้องกาแฟมาหน่อยดิ โอ้โหสั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไอ้นี่มาเร็วเฮ้ยไม่ไหวละ
สวัสดี Socialcam ก็จองจองไม่ได้
สวัสดีครับ ทุกคนคงสงสัยเลยว่าผมคือใครผมคือผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมพิเศษแห่งตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางแล้วก็ไปไป
Now what I want you to do is follow after me. What I say, you say. One, two, three, now say it. Jump, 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 jump.
บายบาย